สวัสดีค่ะทุกคนพอดีว่าวันก่อนเนี่ยตามีโพสต์รูปรูปหนึ่งในแฟนเพจแล้วก็มีน้องที่ว่าโอ้ยพี่ตาลุคนี้ดูหวานดูละมุนน่ะขอ how to จริงๆคือมันแต่งง่ายมากแต่แต่งไปงานงานหนึ่งแล้วก็ใช้แบบเครื่องสำอางราคาเบามากจริงก่อนที่จะแต่งหน้านะคะขอลงสกินแคร์หน่อยเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำล้างหน้ามานะคะยังไม่ได้ทาอะไรเลย VC Vit C Brio Face Lotion ตัวนี้นะคะเคยรีวิวไปแล้วนะคะในอัปเดตสกินแคร์อันล่าสุดกดย้อนหาดูได้นะ channel นะอันนี้ดีมากๆชอบมากๆเลย Vit C สกัดบริสุทธิ์นะคะไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ต้องห่วงว่าจะแพ้ตาใช้แล้วรู้สึกว่าพวกรอยจุดด่างดำจากสิวอะไรอย่างเงี้ยจางลงไปได้ดีมากหน้าใสมากคือหน้าเนี่ยคือกระจ่างใสขึ้นมาจนแบบยอมแพ้กับการทา tanning lotion ทำผิวแทนให้หน้าดำเนาะพอใช้ตัวนี้แล้วแบบหน้าใสมากจริงๆพวกรอยอะไรดำๆอะไรเงี้ยรอยสิวที่มันเพิ่งเป็นอ่ะพอทาตัวนี้ไปอ่ะจางไวมากๆเดือนนึงคือแบบจางไปเลยอันนี้ใช้ทาเช้าเย็นได้เลยนะคะแล้วก็สามารถแต่งหน้าต่อได้เลยวันนี้จะไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะเพราะว่าจะเป็นลุคที่อยากจะให้ดูปกปิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องไปปังขนาดว่าต้องรองพื้นใช้เป็นแป้งเจ้านางตัวนี้ที่อาจารย์ใช้เป็นเบอร์สามนะคะเป็นสีเข้มสำหรับสาวผิวเข้มเลยทีเดียวอ่ะพับทำหายไปแล้วค่ะแป้งเจ้านางเนี่ยนะคะเป็นแป้งที่มีความปกปิดมากลุคเนี่ยมันเป็นลุคที่สามารถแต่งได้ประจำวันหรือว่าจะแต่งออกไปข้างนอกก็ได้มันก็ดูสวยมากเพียงพอที่จะแต่งออกไปข้างนอกแต่ว่าบางทีตาก็ขี้เกียจที่จะลงรองพื้นก็จะลงเป็นแป้งลงไปเลยนะคะบริเวณที่เราอยากจะปกปิดเช่นใต้ตาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเน้นๆย้ำๆนะคะเวลาทาแป้งนะตาจะใช้เป็นการกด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 ลงไปสังเกตว่าตาจะไม่ได้แบบปาดปาดปาดเพราะว่าการกดกดแป้งลงไปเนี่ยจะทำให้แป้งอะติดทนอยู่นานกับผิวเราจริงๆคือแค่ใช้แป้งอะมันก็สวยปังแล้วหรือว่าใครที่แบบรู้สึกว่าไม่เพียงพอก็สามารถใช้ได้กับรองพื้นนะคือจะใช้หรือไม่ใช้รองพื้นก็ได้เลยอะลองดูสองข้างสังเกตว่าตรงนี้มีแบบว่ารอยใต้ตาค้ำๆแล้วก็มีรอยตรงนี้ก็หายไปแล้วอันนี้ไอตาเน้นๆใต้ตาอย่างเงี้ยมันก็จะดีสามารถปกปิดพวกรอยอะไรอย่างนี้ได้ดีระดับหนึ่งเลยถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ให้มันแบบติดทนแบบเวอร์ชันที่แบบว่าจะต้องออกงานหรือว่าแบบสุดๆเลยแนะนำว่าให้เอาตัวพับเนี่ยนะคะไปชุบน้ำนิดเดียวพอไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าชุ่มเปียกอะไรอย่างนี้นะไปชุบแล้วบีบน้ำออกให้มันหมาดๆนะคะแล้วก็มาทาแป้งเนี่ยตัวน้ำเนี่ยจะไปทำให้แป้งอ่ะมันไปเกาะผิวมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะเป็นแป้งที่ตารู้สึกว่าราคาเขาไม่แพงเขาทำสีที่ตาใช้ได้พอดีคุณภาพดีมากเป็นแบรนด์ไทยที่แบบเออดีสนับสนุนนะต่อไปตาจะเขียนคิ้วนะคะโดยใช้เจลเขียนคิ้วของ NYX นะคะแล้วก็แปรงเขียนคิ้วเนี่ยอันนี้ได้มาจากอะไรก็ไม่รู้มันเขียนว่าอนาตาเซียแปรงเนี่ยเขาแถมมาให้แล้วตาก็ดูแล้วแบบเอ้าของปลอมนี้ <laughs> คือเราก็ไม่ได้อยากสนับสนับสนุนของปลอมนะพูดจริงๆแต่ว่ามันดันใช้ดี <laughs> ตาเป็นคนชอบชอบเขียนคิ้วสีเข้มนะ ให้วาดโค้งคิ้วขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะถ้ารู้สึกว่าโค้งคิ้วมันโอเคและชอบชอบทรงนี้เราก็ค่อยถมข้างใน ตัวเจลเขียนคิ้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างแห้งเร็วนะแต่รู้สึกถ้าใครเป็นแบบมือใหม่อ่ะให้ใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วเป็นดินสอแบบดินสอหมุนหัวออโต้ธรรมดาจะสามารถเขียนได้ง่ายกว่าเพราะเจลเนี่ยเขียนพังวืดคือคือเซ็งเลยอ่ะต้องเอาแบบคอนซีลเลอร์มาลบเลยนะ <laughs> เขียนไปแป๊บเดียวแห้งและความอดทนแล้วก็การฝึกฝนอะพูดตรงๆสีที่ใช้เนี่ยส่วนมากเห็นสาวไทยชอบแบบเป็นสีอ่อนๆนะสีน้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่คนชอบเลยนะไอตาชอบสีเข้มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันทำให้หน้าไอตาดูดูคมเข้มด้วยความที่ไอตาเอาคิ้วออกใช่ไหมเป็นประเด็นมากคือแบบมีคนบอกว่าไอตาแบบเอาคิ้วออกทำไมมันไม่สวยอะไรเงี้ยคือสาเหตุที่ไอตาเอาคิ้วออกเพราะว่าไอตาอยากจะแต่งหน้าได้หลายๆแนวเราอยากจะทำคิ้วโก่งเราอยากจะทำคิ้วดงอะไรเงี้ยมันสามารถทำได้เหมือนทำคิ้วให้มันอยู่มีอยู่น้อยที่สุดเวลาเราวาดอะไรขึ้นขึ้นโครงคิ้วทรงใหม่ๆมันสามารถทำได้ง่ายเนาะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าคิ้วเนี่ยมันก็อยู่บนหน้าแต่แต่ทำไมมันไปเดือดร้อนคนอื่นนักหนาหรอ รอเล่นปากดีจริงเดี๋ยวออกไปข้างนอกต้องใส่หมวกปิดในส่วนของหัวคิ้วนะคะแต่จะพยายามทำให้หัวคิ้วเนี่ยมันแบบสีอ่อนลงกว่ากลางคิ้วอะก็จะใช้ไอเนี่ยปัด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 เสร็จแล้วนะคะบางทีเวลาเราเขียนคิ้วมันจะมีแบบเกินเกินออกมาอะไรเงี้ยให้เอาคอนซีลเลอร์นะคะหรือว่ารองพื้นหรือแป้งก็ได้จริงๆแล้วอะก็เอามาเก็บเก็บรายละเอียดตรงขอบอะเหมือนเราเก็บขอบอะพูดง่ายๆขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ไม่จำเป็นนะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีใครว่าแต่ก็ไม่ได้ว่าคุณตอนนั้นเมื่อเดือนที่แล้วจะไปบริจาคบริจาคเลือดเจ้าหน้าที่ถามคิ้วเนี่ยเขียนหรือสักครับเขียนค่ะเขียนค่ะเขียนหรือสักนะคะเขียนค่ะเอามันอาจจะดูเหมือนสักเพราะหนูแบบว่าลงสีเข้มแต่หนูเขียนเอาจริงๆนะคะหรือว่าวันนั้นก็ไม่ได้บริจาคเลือดเพราะว่าเพิ่งทำนมไปสองเดือนก่อนกลับบ้านโดยที่ไม่ได้บริจาคเลือดก็ไม่เป็นไรนะคะงานตาเนี่ยจริงๆแล้ว นะคะตอนนี้เป็นคนที่แต่งตาไม่ค่อยเยอะแต่งตาน้อยอย่างมากสุดก็แบบคัดบงคัดเบ้างูปลาปลาเพราะว่าจะเป็นคนตาดุอยู่แล้วพูดตรงดุไม่ดุก็ดู ดุปะล่ะคนก็จะแบบว่าทำไมเป็นคนดุอะไรอย่างงี้ไม่ได้ดุค่ะหนูเป็นคนตาดุค่ะเป็นคนหน้าคมด้วยความที่ตาต่อขนตาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยจะไม่ได้แบบปัดมัดคาร่าอะไรอย่างงี้นะคะก็จะใช้แค่แปรงมาปัดปัดขนตาให้มันดูเป็นช่อตาเนี่ยวันนี้ใช้เป็นตัวนี้อะไรวะของ Ustar Signature Selfie นะคะเขาเป็นครีมบัตที่สีจูบูจิบิน่ารักมากเดี๋ยวเอามาทาแก้มก่อนน่ารักไหม สีเขาจะออกนูดๆนะคะที่วันนี้ใช้เป็นครีม blush เพราะว่ามันจะได้ติดทนครีม blush เนี่ยจะติดทนนานมากกว่ามากกว่า blush on แบบฝุ่นนะคะอันนี้เป็นความรู้นะสาวๆที่อยากจะประหยัดก็ใช้เป็นลิปสติกก็ได้นะคะก็เป็นข้อดีตรงที่ถ้าเราทาลิปสติกสีไหนเราก็เอาลิปสติกอันนั้นแหละมาทาแก้มมันจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากต้อง mix and match ลิปสีอะไรแบบสีอะไรก็เอามาสีเดียวกันก็ได้นะคะพอแต้มเป็นนิดเดียวสีเขาชัดเจนมากตัวนี้ตา love มีขายที่เซเว่นเนาะเอาให้มันแค่แบบเนี้ยดูเป็นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ครีม blush ตัวเดิมนะคะจะจะเอามาลงเปลือกตาด้วยแต่ว่าจะลงนิดเดียวลงแค่ปลายเปลือกตาตรงเนี้ยแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย วันนี้ลงเปลือกตาเป็นสีแบบพีชพีชชมพูอะไรเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราดูสดใสเห็นไหม ดูดูสดใสขึ้นมาดูไม่ดุอ่ะเออคัดเบ้าน้ำตา smoky อะไรเงี้ยเราก็จะดูเป็นสาวเปรี้ยวสาว fierce สาวดุขึ้นมาเลยแต่วันนี้เราอยากได้ลุคที่มันหวานหวานน่ะหวานหวานแล้วก็แบบแต่งง่ายๆก็ประมาณนี้แหละเนี่ยเอาประมาณเนี้ยก็จะได้ตาที่ดูหวานขึ้นมามีแก้มมีตาที่ดูหวานขึ้นมานะคะยังไม่เสร็จก็จะขอ shading หน้านิดหน่อยวันนี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะซึ่งเก่ามากแล้ว เอ็น วาย ซี Smooth Skin Bronzing Face Powder นะคะสีซันนี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะไม่ได้และราคาหลักร้อยนี่แหละเพราะว่าถ้าแพงตาก็จะไม่ค่อยหยิบมาใช้ไม่ค่อยใช้ของงก <laughs> วันนี้จะไม่ได้แบบว่าเฉดหน้าอะไรแบบว่าเยอะแยะก็จะเก็บช่วงช่วงกรามที่สาวๆไทยอาจจะกังวลที่ไม่อยากให้หน้าดูใหญ่อยากให้หน้าดูเรียวหน้าเราอ่ะให้ให้ลองหันครึ่งนะคะแล้วก็เก็บช่วงใต้ครึ่งหน้าลงมาประมาณนี้เน้นๆช่วงนี้หน่อยนะคะช่วงครึ่งบนของหน้าก็สามารถลงได้แต่เป็นเบาๆมันจะสีมันจะตัดกันมากขอให้เบาๆมือนะคะในส่วนของการทำลายดั้งจมูกเนี่ยก็ใช้ bronzer ตัวเดิมนะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยมักจะ reshape ดั้งให้มันดูเรียวมากขึ้นคือเห็นสาวไทยแบบว่าฉันจมูกไงฉันก็ลากลงไปเลยจ้ะอะไรเงี้ยเหมือนแบบหน้าเราเป็นกระดาษเราอยากวาดแบบไหนให้มันเป็นทรงเนี่ยมันสามารถทำได้เช่นวันเนี้ยอาจารย์จะ reshape ให้มันเล็กลงนิดนึงให้มันดูเรียวลงก็จะไล่จากตรงนี้เลยนะคะลงมาตรงนี้สังเกตว่าอาจารย์ไล่ตรงนี้นะไม่ได้ลงมาตรงนี้นะถ้าลงมาอย่างเงี้ยดั้งเราจะดูทื่อดูใหญ่มากขึ้นอาจารย์จะ reshape ให้มันเล็กลงวิธีการไล่ดั้งแบบเนี้ยอาจารย์แนะนำว่าให้ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดเพราะว่าถ้าเราปาดลงไปทีเดียวปื้นห้องข้างบนเนี่ยห้องข้างบนเนี่ยเคาะป๊อกๆมาหลายวันแล้วไม่ใช่หลายวันหลายอาทิตย์ไม่เสร็จสักทีพูดเลยว่าช่วงนี้ตันไม่ได้อัดวิดีโอในตอนกลางวันเลยเพราะเขาช่างเขาเคาะป๊อกๆเสียงดังตลอดเวลาเสียงเข้ากล้องตลอดเวลาวันนั้นไปถามที่นิติบุคคลแล้วว่าพี่คะเขาจะทำจนถึงเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าไม่มีกำหนดทำไปเรื่อยๆโกรธมากบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปฟ้องแบบว่าช่องสามแบบว่าร้องทุกข์อะไรนี้แหละมาไล่ดั้งกันต่อค่ะทุกคนไม่ว่าเราจะกริ้วแค่ไหนกริ้วเพื่อนบ้านแค่ไหนเราก็ต้องทำดั้งให้สวยค่ะ <laughs> สังเกตนะว่าดั้งเนี่ยมันขึ้นเป็นทรงมาแล้วดูเรียวเล็กไหมคืออันนี้คือเยอะแล้วเราจะไม่จิ้ม bronzer เพิ่มให้เราแบบปัดให้มันเกลี่ยๆออกมันจะมันไม่ควรจะเป็นเส้นออกมาถ้าเป็นเส้นแบบเส้นปึ๊ดอย่างเงี้ยมันจะดูตลกค่ะเราไม่ได้แต่งหน้าไปเล่นตลกค่ะเราแต่งหน้าเจอคนคนจริงอะค่ะประชาชนน่ะเขาจะงงว่าทำไมถึงอะไรขนาดนั้นนะคะให้เกลี่ยๆออกมาเสร็จแล้วก็ใช้แป้งเจ้านางตัวเดิมนี่แหละที่เราใช้อะทำพับแบบนี้ให้มันเป็นเล็กๆมุมๆเล็กๆจิ๊ดๆนิดนึงแล้วก็เอามาลงปลายจมูกสันจมูกตรงนี้นะเพราะว่าบางทีเวลาเราไล่ดั้งอ่ะอาจจะไม่ได้ control เส้นได้แบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เหมือนแบบเอามาลบอ่ะแล้วก็เอามาเสริมตรงกลางให้มันดูเด่นขึ้นมาแล้วก็แปะแปะข้างๆนิดนึงเนียนไปกับผิวดูไม่โดดมากอ่ะดั้งดั้งเนี่ยก็จะดูแบบดูเป็นสันโด่งขึ้นมานะคะวันนี้ใช้ลิปของ Sivanna Color นะคะเบอร์ศูนย์หกสี่ Peach ดีมากบอกเลยทาปุ๊บ มีแต่คนทักทาลิปของอะไรอะดูแบบดูแพงซื้อมาจากตลาดแบรนด์ไทยแบรนด์ไทยเราเนี่ยซิวันหน้าเจ้านางอะไรเงี้ยคุณภาพดีบอกเลยคุณราคาหลักร้อยนะคะแต่งออกมาดูสวยหลักล้านเอาแป้งเนี่ยมาปิดสีปากนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะปากคล้ำหรือว่าบางคนที่อย่างตาเนี่ยไปลงสีปากสีแดงมาปากก็จะดูแดงเกิน <laughs> ตัวนี้จะเป็น lip liner แต่เราเอามาทาทั่วปาก วาดขอบให้เสร็จก่อนเราจะได้รู้ว่ารูปปากของเราเนี่ยที่จะออกมาจะเป็นรูปปากแบบไหนนะคะเพราะว่าเสร็จแล้วเออรู้สึกเออรูปปากเนี่ยเลิศสวยปังเสร็จแล้วเราก็ค่อยถมระบายข้างในนะคะ ไงสีเลิศไหมคุณหืมดูแบบว่าเหมือนลิปราคาแพงคุณหนูลูกผู้ดีถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่อพยพมาจากภาคอีสานก็ตามนะคะทาปุ๊บดูไม่รู้เลยอืม อ่ะสวยละพอละเติมอยู่นั่นแหละบอกว่าแต่งน้อยแต่งแป๊บเดียวจริงๆเติมอยู่นั่นแหละเอาเป็นว่าลุคนี้นะตารู้สึกว่ามันเป็นลุคที่ดูหวานนะคะ คือเราเนี่ยผิวเข้มแต่เราก็หวานได้ถ้ารู้จักแต่งแล้วก็เครื่องสำอางเครื่องสำอางแบรนด์ไทยเนี่ยแบบเลิศเนาะคือราคาไม่ต้องไปแบบหลักพันหลักร้อยแบบนี้ราคาหาได้ตามร้านทั่วไปสั่งซื้อได้ง่ายๆตามเพจอะไรพวกเนี้ยทำให้เราดูสวยปังดูสวยอลังการสวยสวยแบบดูละมุนไหมป้องวินิตมาเองไม่ใช่ค่ะนี่แหละค่ะซื้อจากตลาดน้องตลาดนัดสวยเลิศเวอร์ราคาเบาๆสำหรับลุคนี้นะคะตาชอบตรงที่แต่งไม่เยอะดูสวยละมุนสวยได้ง่ายสวยอยู่บ้านได้สวยออกงานก็ยังปังอะไรเงี้ยรายละเอียดทั้งหมดของของที่ใช้เนี่ยจะใส่ไว้ใน description ใต้วิดีโอนะคะพร้อมสถานที่ซื้อที่ขายอะไรเงี้ยถ้าใครยังคิดจะถามอีกนะว่าซื้อที่ไหนหรือราคาเท่าไหร่เนี่ยจะไม่ตอบเพราะว่าใส่ลงใน description ด้านล่างใต้วิดีโอหมดแล้วจ้ะสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์เออวันนี้รู้สึกว่าเขียนคิ้วโอเคนะถึงแม้จะมีแหว่งๆนิดนึงแต่ก็อย่าด่าเยอะอ่านไม่ทันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย